ใครตั้งก็ต้องซิโรลาบให้
<laughs> เป็นไรเนี่ย
โอ้โหแล้วป่ากากัด
โอ้โหแล้วป่าเขากากัด ยอม เออ ไม่หวั่นเว้ย
ตายตายตาย AD เขาซิกเออ ไม่มี
ไอดีเราซิก
AD เราซิกใช่ ฝั่งเขา
ไอดีเราป่วย
เอ้าเครียดเหรอฝั่งเขาเนี่ย
เขาเอดีเป็นยาโอ
เอ้าอาลีอ๋อโอโอโอล่าง ก็ว่าแปลก
มาถึงก็ไปซะละ ไม่น่าเลย
ๆ
เรียบเคลียร์คีเรียบกราบไปเฮียอย่าตกใจอย่าตื่นตระหนก เข้าใจไหมเพื่อมันหนีได้ไงมันจะมีแฟดอะไรอย่างงี้
ปัญญาอ่อนมันแฟดแล้วมันแฟดแล้วไอ้ยี่มันแฟดแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ย ก็ไม่บอก
นะ โอ้ย
ผมไม่วินวอยกูเลยเหรอวะ
ไม่
เหี้ย
หนึ่งมึงเฮีย
เจ็บนะ รักตัวใจทั้งใจ
โอ้โห
อาม หมูเอาอันตีดิ
มันตีไม่ได้ดิกูเลยถอยถอยเมื่อกี้
อ๋อลืมโทษที สวยละโอ้โห ไม่ตายได้ไงนะเหี้ย มึงรอดได้ไงสิ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โห
เอา
จบ
โดนชามก่อน
จบ วินวอลกู
เหี้ยจัด
วินวอลกูไม่มีด้วยเพื่อนเมื่อกี้ โอ้เข้าตัวใหญ่ด้วย โอ้โหไม่ทัน
โอ้ย
มุมไม่ได้เพื่อน
เออ อย่าห้าวอย่าห้าวนะไอ้สัตว์ แน่แน่แน่ งงงงไอ้สัตว์งง อ่า
โอ้โห
โอ้ เหี้ย
จบดิ
อะไรวะเนี่ย คนมั่วเลย
โอ้โห
ทำให้ เอ้า อ้าว สเตปพลาดนิดนึงว่าจะเตะกลับหลังมาหน่อย
โอ้ยสวย โอ้โห
โอ้โห
สวยจัด โอ้ยสวยจัดโอ้โหไป แค่นั้นแหละ
เอา ทำงั้นทำไมอ่ะ น้องชายไม่ปล่อยวะ
สวยจัด
มันอยู่ข้างบน3ตัว
มันเดินกลับแล้ว
เอาเลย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 เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยก่อนมันรีบลงมา มันรีบลงมา อ้าว ตัดว่าวเลย เอ้า ใครเบรกกูไปเนี่ยโอ้ย อ้าว ไงงั้นล่ะพี่น้อง
โอ้
โอ้ โอ้โหแรงจิ๊บหาย
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยว
กูค้างกูค้าง
กูค้าง
เอ้า
กูก็ค้างเอ้า เอ้า โอเค ไปละเกม โอ้โหอะไรวะ
หืม เตะใครได้ไหม
โอ้โหแปดไอ้เหี้ย สวย เอาให้ได้เว้ย
เฮ้ย
ไปแถวเนี้ย
สวย
ใครปามาวะ อะไรเหรออ๋ออะไรอยู่นู่น ใครเอาเฟียร่า เจมันไม่มีที่ส่งละ อ้าว แปลกๆนะ เฮ้ยปกป้องโอกูดิ
มันไม่สนใจกู
สวยอย่างน้อยเราได้มังกรครบนะเว้ย เฮีย จะหวั่นดิวะ
โอ้โหแม่งไม่กลับละ สวย คิดไม่ต้องมีกูก็ได้เนี่ย <laughs> สวย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขี้ไปสัตว์ บอลลอนวะ
กูกันเอง
อามไปกันไปกันเราไปบอลลอน เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย โห
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเหี้ยอะไรวะมาอยู่เลกู <coughs> เหี้ยอะไรวะ ยังงงจัด
โอ้โห
โง่เหี้ย
คุ้มจัด แล้วซิกดันต่อครับ อ้าว แม่งแฟดหลบพายุกู <laughs> กูไม่วินวอลด้วยประเด็นอะ สวย มันไม่ติดไปแล้วสวย
เหี้ยบารมีกูทั้งนั้น
อ้าวแล้วบอกเชื่อใจเลนล่าง
แล้วบารมีกูทั้งนั้น เอ๊ะแล้วเราไม่ได้มังกรนี่เราไม่มีทางชนะเลยนะเว้ย เชื่อปะ
ไม่รู้
เอาว่ะยาโอเจอยาโอว่ะ
อ่ะอีกแล้วเหรอ โอ้โห
เวลเท่ากันว่ะ
ยี่แต่คิวเขา3,200
โอ้โห สองนะสองฟาร์มก่อนแทบไม่เสียเลือดเลยว่ะ
โอ้ยโอ้โหเล็กไซมา
เฮ้ยกูไป ทางนี้ เฮ้ย
ได้ปะโอ้เป็นดิ้งไหนวะเฮ้ย สวย โอ้ เล็กไซมา
ทำตัวน่ากินไว้ดิเฮียกลัวมังกรอยู่อ่ะ โอเคเดี๋ยวตายนะเพื่อน อ้าว
โดนป้อมยิงเฮีย
เองก็ไหวนี่
มันโดนป้อมยิงเมื่อกี้
กูมาม แค่นั้นมีอันตีไหมไม่มี เจอ
สวย โอ้โห
อุ้ยถ้ามีอันติแม่งเก็บหมดอ่ะนะโยนี้อ่ะ เอา
ไปขึ้นไม่ทัน
อู้ อู้ สวยต่อ ต่อ เออ คุ้ม
โหจบ เฮ้ย เฮ้ยที่อยู่ในโหดไป
เปิดจัด โอ้ยเกมจบแล้วดิ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย90เอา4-1เลยยอมเลย โอ้โหโหดไป พี่ก็โหดไปบางทีอะ เจองี้ใครชอบ